มีความสุขกันทุกคน ดูดีๆนะพระเราชีเราพิจารณาปฏิสังขาโยอย่าไปปล่อยโอกาสทิ้งอย่าไปปล่อยเวลาทิ้งตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ สำรวจกายของเราสำรวจใจของเราอย่าไปปล่อยเวลาโน้นเวลานี้ รู้ว่า ใจปกติ เป็นลักษณะอย่างนี้ความคิดเริ่มเกิดก่อตัวเป็นอย่างนี้ ความรู้ตัวพลั้งเผลอ ได้อย่างไรเราก็พยายามเริ่มพยายามหัดวิเคราะห์หัดสังเกตอย่าไปปล่อยเลยตามเลย ตื่นขึ้นมาภายในหนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีจนรู้ทุกขณะลมหายใจเข้าออกว่าอะไรควรละอะไรควรเจริญอะไรควรดำเนิน วันนี้วันที่เท่าไหร่ท่านเจ้าคุณ วันที่สามหรือที่สี่ที่สี่เนาะ ที่สี่ ผ่านพ้นเดือนพฤศจิกามายังไม่หนาวเลย ทุกปีงานใหม่นี้จะหนาว ปีนี้ความหนาวนี่ไม่มีเลยความเย็นลงนิดหน่อย สภาพบรรยากาศเปลี่ยนแปลงไปเยอะ บรรยากาศโลก เพราะว่ามนุษย์ทำลายประเทศโน้นบ้างประเทศนี้บ้าง พากันทำลายธรรมชาติธรรมชาติก็ย้อนกลับมาเล่นงาน ฝนฟ้าไม่ตกตามฤดูกาล เดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็แล้งเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็น้ำท่วม สองสามปีที่ผ่านมาน้ำท่วม หลังจากนั้นมาก็แล้งนี่แหละภัยธรรมชาติไม่ว่าประเทศไหน ประเทศเพื่อนบ้านของเราก็ไฟไหม้อะไรประเทศอินโดนีเซียหรือมาเลเซีย ที่ว่าไฟไหม้ทางภาคใต้ฝุ่นพุ่ง ควันลอยมาปกคลุมประเทศไทย นั่นแหละคนทำลาย ธรรมชาติหาธรรมชาติอาศัยยากแล้วเพียงแค่ธรรมชาติภายนอกก็ไม่รู้จัก ทำไม่รู้จักสร้างขึ้นมา ยิ่งธรรมชาติภายในใจที่ปราศจากกิเลสก็ยิ่งห่างไกลอีก ธรรมชาติภายในใจที่ไม่มีกิเลสใจที่ไม่เกิดเขาก็สะอาดเขาก็บริสุทธิ์ ส่วนมากก็มีตั้งแต่หากิเลสไปทับถม เกิดความทะเยอทะยานอยาก อยากมั่งอยากมีอยากเป็นอยากไป ไม่อยากมีไม่อยากตาย สารพัดอย่าง กิเลสไปปกปิดเอาไว้ ในหลักธรรมท่านให้ละทั้งความอยากละทั้งความหวังให้บริหารอยู่ด้วยปัญญารับผิดชอบด้วยปัญญา ไม่ว่าพระว่าโยมว่าชีก็เหมือนกัน การบวชเข้ามาบวชเข้ามาจุดมุ่งหมายของการบวชอยู่ที่ไหนจุดมุ่งหมายของการบวชคืออะไร ไม่ใช่บวชเข้ามาแล้ววิ่งได้เยระยานด้วยความอยาก อยากในรูปในรสในกลิ่นในเสียง อยากในลาภในรส ไม่ได้วิธีหนึ่งก็หาวิธีหนึ่งสารพัดอยาก ท่านให้ละความอยาก ละความทะเยอทะยานอยาก ยิ่งบวชเข้ามาแล้วยิ่งนิ่งลนแสวงหายิ่งปิดกั้นตัวเองเอาไว้มากมันน่าละอายนะ ไม่ว่าพระวชี ถ้าใครมีความอยากความโลภความยึดความติด แทนที่จะขัดจะเกาเอาออก เจริญพรหมวิหารความเมตตาเข้าไปทดแทนทำหน้าที่ของเราให้จบ ดับคลายความหลงละกิเลสดับความเกิดของเราให้จบ กลับมีตั้งแต่ส่งเสริม โน้มน้าวหาเอกลาภหาลาภหายศวิ่งอยู่ตลอดเวลา มันสวนทางกับคำสอนของพระพุทธองค์ แทนที่จะเป็นคนลดละละทั้งมานะละทั้งทิฏฐิละทั้งกิเลส แม้แต่เอกลาภก็ พยายามห่างไกล จะมีจะเกิดมันก็เกิดขึ้นมาด้วยแรงบุญเองไม่ต้องไปดิ้นรนไม่ต้องไปแสวงหาไม่ต้อง พุ่งไปด้วยความทะเยอทะยานอยาก คนไหนภาวนาเอาไว้ยิ่งห่างไกลเป็นที่สุดไม่ใช่ว่าไม่ภาวนาหรือภาวนาก็วิ่งเข้าหาวิ่งเข้าใส่ แย่นะกิเลส ไม่มีใครอยากจะเป็นไม่มีใครอยากจะหลง แต่ความไม่รู้นึกว่าตัวเองรู้ นั่นแหละสาเหตุแห่งทุกข์ สมมติภายนอกก็ไม่รู้จักบริหารไม่รู้จักแก้ไขมีแต่ความเกียจคร้าน เข้าครอบงำ ส่วนการเกิดของใจก็มีตั้งแต่ส่งเสริม มันจะไปรู้เรื่องอะไร ฝึกหัดปฏิบัติใจฝึกหัดปฏิบัติกายก็ไม่รู้เรื่อง การเจริญสติก็ไม่รู้เรื่อง หลอกตัวเองอยู่อย่างนั้น ก็ต้องพยายาม สิ่งพวกนี้ก็ขึ้นอยู่กับอานิสงส์ผลบุญของแต่ละบุคคลสร้างสะสมมาไม่เหมือนกัน บางคนก็มีอยากจะให้อยากเอาออกอย่างเดียวขยันหมั่นเพียรได้จนเอาไม่อยู่ บางคนก็มีแต่ความเกียจคร้านเข้าครอบงำบอกแล้วบอกอีกก็ บอกจนปากเปียกปากแฉะถ้าไม่เอาก็ไม่เอา คนที่มีบุญฟังนิดเดียวสะกิดนิดเดียว ก็จะรีบแก้ไขตัวเอง จึงอยู่ด้วยกันหลายคนหลายท่านอยู่ใกล้อยู่ไกลมาอยู่รวมกัน ก็ต้องเป็นบุคคลที่มีความขยันความรับผิดชอบให้มาก มีอะไรเราก็ช่วยกัน อีกสักหน่อยก็ได้พลัดพรากจากกัน ป่านก็มาเอาโลงเมื่อเช้านี้ตีห้าก็มาเอาโลงมาเอาทุกวัน เห็นไหมความตายไม่ได้เลือกกาลเลือกเวลา อีกสักหน่อยก็เลยได้ตายจากกัน ไม่ใช่ว่ากินข้าวอิ่มแล้วไปทะเลาะเบาะแว้งกันตีกันเหมือนกับพวกอะไรพวกไอ้นักการเมือง ยังโชคดีนะที่ยังสงบอยู่ได้ประเทศไทย ถ้าไม่อย่างนั้นมันฆ่ากันตีกันกินข้าวอิ่มหิวเราก็ไปหากินข้าวกินข้าวแล้วก็ไป จับกลุ่มตีกันทะเลาะกัน แทนที่จะฆ่ากิเลสดับความเกิดภายในไม่เอามันจะไป ว่าคนโน้นว่าคนนี้ไม่ดีอย่างนั้นคนนี้ไม่ดีอย่างนี้กิเลสมัน มันเล่นงาน แทนที่จะฆ่ากิเลสตัวภายในให้มันจม อยู่ในวัดคงไม่มีนะหรือมีอยู่ ท่านเจ้าคุณก็ยังไปว่าคนโน้นคนนี้อยู่เลย หรือไปตามว่าชีคนโน้นเป็นอย่างนั้นคนนั้นเป็นอย่างนี้นะ ถ้ามีก็ให้รีบแก้ไข บอกไม่ฟังนะเจ้าคุณไปร้องไห้เดี๋ยวไก่ตายหมด ปีนั้นไก่ตายเยอะเจ้าคุณร้องไห้ชีบอกไม่ฟังมัวนะ พยายามบอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็น พิจารณาตัวเราอยู่ตลอดเวลามีอะไรก็ช่วยกัน ทางลานเจดีย์ก็เหมือนกันมีอะไรก็ช่วยกันหลวงพ่อก็ขอขอบคุณ โยมผู้ใจบุญที่ ได้ยินข่าวทราบข่าวประกาศหลวงพ่อบอกว่าขาดน้ำมาเยอะ มาเป็นพันๆกว่าแพ็คพันสองพันกว่าแพ็ค จนไม่มีที่จะเก็บหลวงพ่อก็ขอขอบคุณมากๆนะ เดี๋ยวหมดแล้วค่อยว่ากันใหม่ คงจะได้ไปอีกหลายเดือน เอาเก็บเข้าที่เข้าทาง ให้น้ำแข็งก็เหมือนกัน ในวัดนี่ไม่รู้ว่ากี่กะลังกี่กะนั่นเป็นสิบสิบ ให้คนขายน้ำแข็งมีเท่าไหร่เขาก็ยัดใส่หมดนั่นแหละ ทิ้งละเกะละกะไปทั่ว เดือนละหลายหมื่นเหมือนกัน ให้รู้จักประหยัดมัธยัสถ์ ไอ้ในฟุ่มเฟือยก็รู้จักระงับ รู้จักแก้ไขฟืนไฟก็เหมือนกัน ให้รู้จักใช้อันไหน อย่าไปใช้ฟุ่มเฟือยให้รู้จักประหยัด ประโยชน์ เงียบเรียบง่ายประหยัด ไม่ใช่ว่าฟุ่มเฟ้อมีมากเท่าไหร่แล้วก็ยิ่งประหยัด แล้วก็ยังประโยชน์ให้มากที่สุด ก็จะมีก็จะเป็นได้ก็จะทำให้ทุกคนได้อยู่ดีมีความสุขได้มันลำบาก ถ้าพวกท่านไม่ เป็นหลักชัยไม่รู้หรอก การจัดระบบระเบียบค่ากับข้าวกับปลาค่าฟืนค่าไฟ ค่าสารพัดจิปาถะ เราต้องประหยัดช่วยกัน แล้วก็ยังประโยชน์ต่อส่วนรวมให้มาก ประโยชน์ส่วนตัวนี่อย่าให้มี รีบทำให้มันจบแล้วก็ประโยชน์ส่วนรวมให้มันมาก อย่าเห็นแก่ตัวอย่าเห็นแก่ความเกียจคร้าน สร้างความขยันสร้างความรับผิดชอบให้มาก อ่ะตั้งใจรับพรกัน ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของตัวเรา ให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยงแล้วก็ให้ชัดเจน ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวแล้วหรือยังเราได้สำรวจกายของเราแล้วหรือยัง ถึงจะยากลำบากถึงขนาดไหนความคิดอารมณ์ต่างๆการเกิดการดับของความคิดที่เกิดจากใจเกิดจากขันธ์ห้าให้หยุดเอาไว้ โดยการกระตุ้น การหายใจเข้าออกของเราให้ชัดเจน ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆวางกายให้สบาย วางใจให้สบายไม่ต้องพนมมือ การสูดลมหายใจเราก็ขาดการสังเกตขาดการวิเคราะห์คิดก็รู้ทำก็รู้ใจเกิดก็รู้ นั่นแหละเพราะว่าใจเป็นธาตุรู้ ทั้งรู้ทั้งเกิดทั้งหลง ถ้าไม่หลงก็ไม่เกิด เพียงแค่การเกิด เราต้องมาสร้างสติมาสร้างผู้รู้ลงที่กายของเรา มาสร้างความรู้สึกตัวอยู่ที่การหายใจเข้าออกบ้างอยู่ที่สัมผัสของกายบ้างอยู่ที่การเคลื่อนไหวของกายบ้าง ก็เพื่อที่จะให้มีสติรู้ตัวให้ต่อเนื่อง กำลังสติไม่มีแล้วจะไปอบรมใจของเราได้ยังไงเพียงแค่การสร้างให้มีให้เกิดก็ยังทำไม่ชำนาญ การสังเกตการวิเคราะห์ในขั้นต่อไปอีก การรู้การเห็นจนรู้เท่าทันใจคลายออกจากความคิดอาการของใจเป็นยังไงเขาเริ่มเกิดเป็นยังไง ความคิดที่ผุดขึ้นมาหรืออาการของขันธ์ห้าเขาก่อตัวยังไงใจเคลื่อนเข้าไปรวมได้ยังไงมันจะไล่เรียงลงไปเรื่อยๆรู้ไม่ทันต้นเหตุเพียงแค่การสร้างสติให้ต่อเนื่องมาทางยากเราก็ต้องมาความรู้ตัวพลั้งเผลอก็เริ่มใหม่ความรู้ตัวพลั้งเผลอก็เริ่มใหม่ความเคยชินแบบนี้ความเคยชินแบบโลกโลกมันเอาไปก่อน คิดก็รู้บางทีก็อยู่ในกองบุญกองกุศลบางทีก็อยู่ในอานิสงส์บุญบารมี แต่ก็ยังหลงอยู่ตราบใดที่ใจยังคลายออกจากขันธ์ห้าไม่ได้ใจยังหงายไม่ได้ใจยังเกิดหลงทั้งนั้นแหละ หลงอยู่ในการสร้างคุณงามความดีหลงอยู่ในบุญก็ยังดีดีกว่าไปสร้างบาปสร้างอกุศล ยิ่งฝึกไปเท่าไหร่ยิ่งเห็นเยอะ ยิ่งเห็นเยอะเท่าไหร่ยิ่งทำความเข้าใจ ดูตั้งแต่ต้นเหตุกลางเหตุปลายเหตุแล้วก็สำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจจัดระบบระเบียบ อะไรพอคัดออกก็คัดออกอะไรพอละได้ก็ละ เราจะเอาสิ่งไหนเข้าไปทดแทน ถ้าจะฝักใฝ่สนใจจริงๆแต่ละวันตื่นขึ้นมาเจริญสติไปแก้ไขตัวเรา ไม่ต้องให้คนอื่นเขาพร่ำสอนยากไปแสวงหายากเลยกายของเราเป็นยังไงใจของเราเป็นอย่างไรอะไรคือโลกอะไรคือธรรม ท่านบอกว่าให้รอบรู้ในกองสังขารเป็นยังไงคำว่ากองสังขารเป็นลักษณะอย่างไรขันธ์ห้าเป็นลักษณะอย่างไรที่ท่านว่าเป็นกองเป็นขันธ์ทำไมท่านถึงว่าไม่มีตัวไม่มีตนเราจะรู้ได้ด้วยวิธีไหน นี่แหละเพียงแค่การเจริญสติความรู้ตัวให้ต่อเนื่องเชื่อมโยงเราอาจจะมีอยู่แต่เป็นกระท่อนกระแท่น เอาไปใช้การใช้งานไม่ได้ บางทีก็ปฏิบัติธรรมก็ไม่รู้จักธรรมเจริญสติก็ไม่รู้จักสติ จิตเป็นสุขก็รู้อยู่นิดๆหน่อยๆเราต้องพยายามศึกษารู้เห็นแยกแยะหมดความสงสัยหมดความลังเล มีตั้งแต่จะดำเนินให้ถึงจุดหมายปลายทางคือการไม่กลับมาเกิดสนุกทำบุญสนุกสร้างบุญอยู่กับบุญตัวใจก็เป็นบุญกายก็เป็นบุญวาจาก็เป็นบุญ รอวันเวลาธาตุขันธ์แตกดับก็ มองเห็นหนทางเดินไม่ต้องกลับมาเกิดกันต้องยอมรับความเป็นจริง รู้เห็นความเป็นจริงไม่ใช่ปิดกั้นตัวเอง ต้องรู้ด้วยเห็นด้วยเข้าถึงด้วยเราละได้โดยจนหมดอะไรที่จะทำความเข้าใจจนบริหารอยู่ด้วยปัญญาล้วนๆพูดยากถ้าไม่ขยันจริงๆก็ยากอยู่นะแต่ก็ไม่เหลือวิสัยถ้าคนเราจะเอาจริงๆไม่เหลือวิสัย กิเลสเขาก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆเหมือนกันกายของเรานี่แหละก่อนทุกข์เดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็เจ็บเดี๋ยวก็หิวเดี๋ยวก็เป็นโน่นเป็นนี่ท่านถือว่าเป็นรังแห่งโลก เรามาด้วยแรงเหวี่ยงของกรรม ทุกสิ่งทุกอย่างยกให้เป็นกรรมแต่เราต้องรู้เรื่องกรรมกรรมทางด้านรูปธรรมกรรมทางด้านนามธรรม เราก็รู้จักแก้ไขกายนี่เดี๋ยวถึงเวลาก็แตกดับ ก็ต้องพยายามนะมันสร้างบุญสร้างอานิสงส์สร้างบารมีกันไปหลวงพ่อก็จะพาทำพาสร้างเท่าที่กำลังกายจะมีอยู่ เท่าที่กำลังกายจะเอื้ออำนวยให้ถึงเวลาไหนก็ไปเวลานั้น ถ้าไม่ฟื้นก็ไป ถ้าไม่ไปก็อยู่ต่อ ถึงเวลาฟื้น เพราะว่า ร่างกายมันก็เป็นรังแห่งโรคมานาน แก้ไขมานานเดี๋ยวก็สุดเดี๋ยวก็ทรง เดี๋ยวก็ดีได้ทีละสองสามนาที แต่ก็ไม่เหลือวิสัยก็พยายามแก้อยู่ แก้เพื่อที่จะยังประโยชน์ให้กับหมู่ เพื่อนมนุษย์ด้วยกันให้เต็มเปี่ยมเท่าที่โอกาสจะเอื้ออำนวยใครมีโอกาสก็มาร่วมกันก็ขอขอบคุณทั้งเรามนุษย์ทั้งเราเทวดาที่ได้มาร่วม ได้ยินข่าวทราบข่าวหลวงพ่อพูดออกไป เรามนุษย์ได้ยินข่าวก็มาช่วยเทวดา ได้รับรู้รับทราบก็ไปบอกกล่าวถึงไม่ได้ลำบากเท่าไหร่รอเวลาประชุมกันเข้า ก็จะได้เป็นองค์มหาเจดีย์ใหญ่ฝากเอาไว้ ช่วงนี้มีอะไรเราก็ช่วยกันทำ ไม่ได้ลำบากความสมัครสมานสามัคคีอยู่หลายคนก็มีความสุขอยู่น้อยคนก็มีความสุขอยู่คนเดียวก็มีความสุขเรายังสมมุติช่วยกันให้เกิดประโยชน์อ่ะเราวันนี้ก็จะเรียนทำเพียงเท่านี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างฐานต่อทำความเข้าใจกันเอา